สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ งูจงอางเลื้อยขึ้นศาลพระภูมิ เชื่องูเจ้าที่มาให้โชค เหลืออีก 6 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้ข่าวหวยทุกท่าน ต่างก็คงเริ่มเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากสื่อสังคมออนไลน์ หรือจากเหล่าคนบันเทิง เมื่อวันที่ 11 มีนาคม ชาวบ้านในพื้นที่ หลังตลาดนัดคุณชาวหมู่ 4 ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง พบงูจงอางเลื้อยขึ้นศาลพระภูมิ ต่างพากันถ่ายคลิป ก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมอสรพิษ จังหวัดระยองเข้าตรวจสอบพื้นที่ พร้อมใช้ไม้ไล่ต้อน ให้งูจงอางยาวเกือบ 4 เมตร ลงมาจากต้นไม้ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่า งูตัวนี้อาจเป็นงูเจ้าที่ที่นำโชคลาภมาให้ เนื่องจากไม่บ่อยนัก ที่จะพบงูจงอางขนาดใหญ่ในเขตเมือง ซึ่งชาวบ้านต่างตีเป็นเลขเด็ด โดยตีเป็นเลข 04 74 14 และ 17 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 มีนาคมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ